สวัสดีค่ะ แอดนุ้ยนะคะ มาติดตาม Twitter กันค่ะวันนี้ อ่า ก็ใครอยากจะมาติดตามนะคะ เจ ดี ค่ะ อ่า คนที่แอดติดตามเนี่ยก็คือเขาก็จะทวีตเกี่ยวกับอีลอน มัสนะคะ อีลอน มัสก็ทวีตคำว่า คืออ่ามันเป็นสัญลักษณ์ของโอมนะคะ ก็คือหมายความว่าโอเมก้า โอเมก้าเนี่ย อ่า ก็เหมือนกับสัญลักษณ์ของการต่อต่อต้าน ก็มีความหมายเป็นตัวเลขนะคะ เขาจะเขาจะสื่อสารผ่านรหัสเป็นตัวเลขกันนะคะ อ่า ก็แปลมาเป็นตัวเลขว่า หนึ่ง หนึ่ง สาม นะ หรือว่า สาม หนึ่ง หนึ่ง ซึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง เนี่ยก็คืออาตลาดหุ้นล้มละลายนะคะ on its way on its way นี่ก็คือแบบว่ากำลังมานะคะกำลังมานี่ไม่รู้ว่าจะเป็นเดือนหน้าหรือว่าสิ้นปีนะคะ คือกำลังมาเนี่ยเขาส่วนใหญ่แล้วตลาดหุ้นจะล้มละลาย คือในในประวัติศาสตร์นะคะ จะเป็นช่วงที่ว่าปลายปีว่างั้นเถอะ อีกอันนึงก็คือ หนึ่ง หนึ่ง สาม เนี่ย หมายถึงหมวกขาวนะคะ แล้วก็ universe แล้วก็ trumpet นี่ก็คือแบบเหมือนการเป่าเป่าฮอนะคะ เป่าเครื่องอดนตรีที่เหมือนประกาศอะไรเงี้ยนะ trumpet นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเขาบอกว่าถ้าถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่า the crash is white hat controlled นะคะ ก็คือหมวกขาวควบคุมนะคะ คือระบบเก่าเนี่ยมันต้องล้มละลายนะคะ เพราะว่าระบบเก่ามันมันไม่มีอะไรจะเหลือแล้ว มันไม่มีอะไรจะหนุนนะคะ ไม่มีทองหนุนอะไรเงี้ย เงินเงินระบบเก่านะคะ ทีนี้นี่ก็คือไอของของอีลอน มัสนะคะ แล้วก็มีมิสเตอร์พูทวีตด้วย ก็เช่นกันนะคะมิสเตอร์พูทวีตอ่าเขาบอกว่าถ้าเจ็ดเนี่ยหมายถึง God's number นะคะ God number คือตัวเลขของอพระเจ้านะคะ สิบสาม is the number of divine mother. I said I said before, in the future divine feminine energy will rule as posted by loop ก็คือ uh, feminine energy ก็คือแบบพลังงานพลังงานเกี่ยวกับความรักอะไรเงี้ยนะคะ คือต่อไปเนี้ยเราจะมีแต่ความรักมีแต่ความสามัคคีไม่มีสงครามอะไรเงี้ยนะ คือแบบอันนี้ก็คือเกี่ยวกับการพลังงานเนาะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ reset ก็เกิดขึ้นนะคะใน ในกระดานของที่โชว์เกี่ยวกับอเมริกาเนี่ย เป็นหนี้เขาเท่าไรคนเป็นหนี้เขาเท่าไรอะไรเงี้ยเป็นหนี้คนต่างชาติเท่าไหร่นะคะ ทุกอย่างก็กลายเป็นศูนย์มัน reset นะคะ ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนทุกอย่างกลายเป็นศูนย์หมดเลย ในรายการหนี้ของอเมริกาซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า U S Debt Clock นะคะ ก็กลายเป็นศูนย์ค่ะ ทุกอย่างแบบมันเริ่มต้นใหม่อ่ะ ซึ่งอันนี้ก็แปลมานะคะ G C R Judy Note G C R ก็คือ Global Currency Reset นะคะ Reset ก็คือเริ่มต้นใหม่ Currency ก็คือระบบเงินนะคะ เงินตรา Global ก็คือทั่วโลกนะคะ Reset อ่า จซาร่า นซาร่าเนี่ยทุกคนก็รู้นะคะ คือ <coughs> เป็นระบบใหม่เนาะ วันที่หนึ่งธนาคารจะเริ่มใช้ระบบควอนตัมวันที่สองกุมภาเนี่ยเริ่มดึงเงิน fiat ออกจากระบบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ผู้รักชาติอเมริกา G C R Judy Note เกี่ยวกับการรีเซ็ตสกุลเงินทั่วโลก ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเนี่ย Forex ซึ่งเป็นตลาดซื้อขายสกุลเงินต่างๆเนี่ยจะมีการแลกเปลี่ยนใหม่ที่มีทองคำสินทรัพย์หนุนหลังว่างั้นเถอะ แล้วก็ในวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด นะคะ U S Incorporated ก็คือระบบเก่าเนี่ย ระบบ Fiat นะคะ ก็จะเปลี่ยนมาใช้ U S Note Note ก็คือเงินเงินตรานะคะ ที่มีทองคำหนุนสินทรัพย์อย่างเป็นทางทางการ วันพุธหนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ Internet Group จะได้รับการแจ้งเตือน อ้าว นี่อย่างเป็นทางการเนาะ จะจะได้รับการแจ้งเตือนอการแลกเปลี่ยนสกุลเงิน แล้วก็วันที่หนึ่ง U S Incorporated จะไม่ได้รับการยอมรับว่าเป็นเงินที่ถูกกฎหมายอีกต่อไปนะคะ แล้วก็ธนาคารจะใช้ Quantum Financial System ใหม่นะคะ ก็คือระบบระบบการเงินทั่วโลกนะคะ ควอนตัมจะเปลี่ยนเป็นควอนตัมนะคะนซาร่าจะซาร่าจะทำงานอย่างเต็มที่ในวันพฤหัสที่ สอง กุมภาธนาคารและร้านค้าต่างๆ จะเริ่มดึงเงิน เงินในระบบเก่านะคะ Fiat U S Dollar ออกจากการหมุนเวียนและส่งไปยัง U S Treasury ก็คือเขาจะดึงเงินแบบเก่าออก แล้วก็ส่งไปที่ การกระทรวงการคลังนะคะเพื่อทำลายทิ้งโอ้ชัยโย โอ เอ็ม จี ค่ะในวันที่ สาม กุมภานะคะ วัน Friday ก็คือวันศุกร์นะคะธนาคารที่ที่ปฏิบัติตาม Basel โฟร์ ทั้งหมดจะเผยแพร่สู่สาธารณะด้วยอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินระหว่างประเทศใหม่ที่มีทองคำสินทรัพย์หนุนหลัง ก็คือธนาคารที่ปฏิบัติตามกฎนะคะ Basel โฟร์ ก็คือกฎที่ที่มีทองคำหนุนเนี่ยก็จะได้ทำงานแต่ว่าคนไหนธนาคารอันไหนที่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในระบบเนี้ยก็จะล้มละลายนะคะ โอ เอ็ม จี นะคะตอนนี้เราก็มารีเซ็ตแล้วแบบสบายๆ ไม่มีใครรู้เลย วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะแอร์ก็ติดตามนะคะเมื่อดูใน Twitter เฮ้ยเห็นไอ้ราคาอะไรต่างๆมันกลายเป็นศูนย์ มันรีเซ็ตเนี่ยก็เลยไปดูในใน Telegram นะคะ โอ เอ็ม จี ค่ะ ตื่นเต้นมากก็เลยทำคลิปแรกไปนะคะ เมื่อคลิปที่ผ่านมาเนี่ย แต่ว่าเราก็ไม่ไม่ลืมนะคะที่จะฝึกตัวเราไม่ลืมที่จะฝึกฝึกนั่งสมาธิฝึกทำให้จิตนิ่งนะคะ เราจะต้อง ascension ด้วยนะคะในในในช่วงระยะเวลานี้ก็คือเขาก็บอกว่าว่าในคือครั้งนี้นะคะ ถ้าเรา ascension ไปแล้ว อีก สองหมื่นหกพัน ปีนู่นจะมี ascension ครั้งต่อไปนะคะ เพราะว่าการ ascension เนี่ยเราจะกลับไปที่ดวงดาวนะคะ เราจะไปที่จักรวาล แล้วเราก็ไม่มาอีก เขาบอกว่ามันจะเป็น one way ticket นะคะ คือจะไม่ไม่กลับมาอีกนะคะ เดี๋ยวนะคะ คือบอกว่าถ้าคุณไม่ให้ความสนใจคุณจะพลาดโอกาสการในการออกเดินทางครั้งนี้นะคะ การเดินทางครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นอีก สองหมื่น จะมีอีก สองหมื่นหกพัน ปีนะคะ ขบวนนี้พร้อมแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องสัมภาระนะคะ เราจะเราจะไปที่ไปแบบทางจิตนะคะ เราจะไปแบบทางจิตแล้วก็เมื่อเรามาถึงคุณจะรู้อาจจะเป็นในตำแหน่งเดียวกันนี้ เพราะว่าแต่ว่าอยู่ในฉากใหม่ล่าสุดบนโลกนะคะ Nova Earth แรงบันดาลใจของมนุษย์มันเกิดขึ้นที่จิตนะคะตรงตรงไหนนะที่บอกว่า คือไม่มีตั๋ว คือไม่มีทางเลือกนะคะ ถ้าใครจะไปเนี่ยจะต้องมีขาเดียวค่ะ มีตั๋วขาเดียวนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เรามาถึงช่วงนี้จริงๆแอดดีใจนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม